ผมมีปัญหาอย่างมากที่หน่วยงานราชการเนี่ยรับคนเฉพาะการบรรจุข้าราชการเข้าตอนอายุ ยี่สิบ กว่าปีตอนจบปริญญาตรีหรือปริญญาโท เพราะว่าคุณได้คนซึ่งเอาจริงๆยังไม่มีความพร้อมในการที่จะทำงานระยะยาวในหน่วยงานรัฐ หลายคนถึงเวลาอยู่ไปสักพักก็ออกสมองไหลออก ไอ้คนนอกซึ่งต้องการ job security ในวัย สามสิบ กว่าหรือ สี่สิบ กว่าเนี่ยกลับไม่รับ คือรับอาจแต่น้อย รับเป็นลูกจ้างน้อย มันควรที่มีการบรรจุเจ้าหน้าที่รัฐเข้าเป็นข้าราชการประจำระยะยาว ซึ่งเริ่มต้นได้ตั้งแต่ สี่สิบ ด้วยซ้ำไป ในเมื่อมันมีสภาวะการสมองไหลสำหรับคนซึ่งบรรจุเข้าเป็นข้าราชการในช่วง ยี่สิบ ต้นๆเนี่ย พอ สี่สิบ กว่าเนี่ยหลายคนเขาไม่ได้อยู่ต่อจนเป็นอธิบดี เขาก็ออกทำงานเอกชนรายได้สูงกว่า ส่วนคนซึ่งทำงานเอกชนพอถึงเวลาเจอ lay off พอเจอกับความไม่มั่นคงในการทำงานในภาคเอกชนเขาก็อยากเป็นข้าราชการแทนทำไมคุณไม่รับตอนนั้น วัย สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ นี่คือทั้ง bright ทั้ง sharp กว่าในสมัยอายุ ยี่สิบ ต้นๆ อันนี้ผมแค่เอาจากตัวผมเองนะ คือหมายความว่าสิ่งที่ผมมีในวัย สี่สิบ กว่า กับสิ่งที่ผมมีในวัย ยี่สิบ กว่าเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เลยอะมันมีความพร้อมทางด้านตรรกะทางความคิดไม่รู้กี่เท่ามากกว่ากี่เท่าเทียบกับสมัยอายุ ยี่สิบ กว่า เพราะฉะนั้นมันแทบจะควรเลือกปฏิบัติในทางตรงกันข้ามผลการศึกษาในอินเดียชี้ว่าประมาณ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ร่วมทำการศึกษา เก้าร้อยห้าสิบหก คน ระบุว่าโฆษณาหางานในอินเดียนั้นมีอคติเรื่องอายุ และประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ถูกเลือกปฏิบัติด้านอายุในที่ทำงานด้วย ผมนำเสนอข่าวนี้ไม่ได้เป็นสิ่งที่เป็นข่าว คือประชาไทยลงเป็นข่าวก็จริงแต่ว่าทุกคนรู้ว่านี่เป็นเรื่องซึ่งทำกัน โดยเฉพาะยิ่งในประเทศอินเดียมันไม่ใช่แค่เลือกปฏิบัติทางอายุเลือกปฏิบัติทางเพศด้วยใช่ไหมฮะอ่าเพราะฉะนั้นและนี่ไม่ใช่เฉพาะอินเดียแต่ว่าผมต้องการพูดถึงภาพรวมของเรื่องของการเลือกปฏิบัติ การเลือกปฏิบัติเรื่องอายุเนี่ยเป็นการกระทำโดยส่วนใหญ่เนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยจะโดนนะฮะโดยส่วนใหญ่ผู้สูงอายุจะโดนอันนั้นอันนั้นอันนี้เป็น commonality หรือสิ่งเป็นสิ่งที่เจอกันทั่วหน้าไม่ว่าจะอยู่ในสังคมของประเทศอินเดีย นู่นเลยยุโรปตะวันตกหรือแม้กระทั่งสแกนดิเนเวียบางบางประเทศ ลากมาจนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมทั้งไทยนะฮะในช่วงปี หกเจ็ด มีการเปิดเผยการศึกษาเรื่อง ageism in workplace ageism คือการการเลือกปฏิบัติทางอายุนะฮะโดยบริษัทด้านทรัพยากรมนุษย์นะหรือ Randstad India ชี้ว่า สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานในอินเดียเคยประสบกับการเลือกปฏิบัติเพราะอายุและการเลือกปฏิบัติเช่นนี้มักเกิดขึ้นมากที่สุดในกระบวนการรับสมัครงานโดยเฉพาะในโฆษณางานขององค์กรบริษัทข้ามชาติ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถามกล่าวว่าโฆษณาหางานในอินเดียมีอคติเรื่องอายุเกณฑ์คุณสมบัติด้านอายุหรือประสบการณ์ทำงานประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานให้สัมภาษณ์ซึ่งมีอายุต่ำกว่า ห้าสิบห้า ปีประสบการณ์หรือการพบเห็นและเลือกปฏิบัติด้านอายุในที่ทำงานและประสบการณ์ด้วยตนเองด้วย ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพนักงานมีอายุมากกว่า ห้าสิบห้า ปีตาม sample การศึกษานี้นะฮะ ข้อมูลชี้ให้เห็นว่ากลุ่มอายุน้อยกว่าประสบกับการเลือกปฏิบัติเกี่ยวกับอายุมากกว่ากลุ่มอายุมากกว่าเนื่องจากขาดความเชื่อมั่นในความสามารถและทักษะของกลุ่มอายุน้อยที่สุดขณะที่กลุ่มอายุมากที่สุดได้รับการยอมรับและเคารพตามอายุและอาวุโสน่าประหลาดใจที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงระบุว่าประสบหรือพบเห็นการเลือกปฏิบัติเกี่ยวกับอายุเทียบกับ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าอายุการทำงานมีความเกี่ยวข้องกับมิติอื่นๆของความหลากหลายในที่ทำงานการเลือกปฏิบัติเกี่ยวกับอายุเป็นหนึ่งในอคติที่ไม่รู้ตัวที่ถูกมองข้ามมากที่สุดในที่ทำงานการเอาชนะอคติด้านอายุจำเป็นต้องใช้ความพยายามอย่างมีสติในการยอมรับและท้าทายภาพลักษณ์เชิงลบ เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่ประสบการณ์และมุมมองใหม่ได้รับการให้คุณค่าอย่างเท่าเทียมด้วยการส่งเสริมวัฒนธรรมที่ครอบคลุมและยอมรับพนักงานทุกวัยองค์กรสามารถใช้ศักยภาพของพนักงานได้เต็มที่ส่งเสริมการทำงานร่วมกัน นวัตกรรมและการเติบโตนี่เป็นมุมมองของกรรมการผู้จัดการของ Randstad India การศึกษาเรื่อง Ageism in the Workplace อ้างอิงจากการสำรวจเชิงคุณภาพซึ่งรวมถึงการสนทนากลุ่ม เอฟ จี ดี และการสัมภาษณ์บุคคลกับหัวหน้าฝ่ายทรัพยากรบุคคลและผู้บริหารระดับสูงตามกลุ่มอายุภาคอุตสาหกรรมและภูมิภาคต่างๆในอินเดียนอกจากนี้ยังมีการสำรวจเชิงปริมาณในกลุ่มผู้ตอบแบบสอบถาม เก้าร้อยห้าสิบหก คน การศึกษายังเปิดเผยภาคส่วนที่มีสัดส่วนของผู้ตอบแบบสอบถามที่เคยประสบกับการเลือกปฏิบัติเกี่ยวกับ อายุสูงสุดได้แก่ภาคเภสัชกรรมการดูแลสุขภาพและวิทยาศาสตร์ชีวภาพและภาคธุรกิจการจ้างงานภายนอกหรือการให้บริการทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ การเลือกปฏิบัติเกี่ยวกับประเด็นด้านอายุอานามของคนเนี่ยนะฮะมันเป็นสิ่งที่ไม่ว่ากันแล้วก็ปล่อยให้มีการทำกันไปเรื่อยๆทั้งๆที่มันเป็นสิ่งที่มันย้อนแย้งในเชิงตรรกะที่ว่าคุณต้องการ productivity สูง คุณต้องการผลงานที่ดีมีคุณภาพทำไมผมพูดอย่างนี้ผมพูดอย่างนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในงานหลากหลายประเภทนะฮะยกเว้นซะว่ามันจะเป็นงานที่ต้องใช้ความแข็งแกร่งทางด้านของร่างกายเนี่ยนะฮะยกเว้นซะว่าคุณต้องการแบบ พนักงานก่อสร้างใช่ไหมหรือคนซึ่งจะไปขนของยกของหนักๆอะไรเงี้ย การที่มีประสบการณ์ในการทำงานมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วจริงๆแล้วเนี่ยผู้ซึ่งมีประสบการณ์ในการทำงานที่ได้มีโอกาสเจอกับความยากลำบากมาส่วนใหญ่ก็จะเลือก เลือกงานแล้วก็ เรื่องเยอะเนี่ยน้อยกว่าคนซึ่งไร้ประสบการณ์ ผมคิดว่าหลายคนซึ่งอยู่ในวัยผมเนี่ยนะฮะสี่สิบกว่าเนี่ย จะไม่เรื่องเยอะเท่ากับตนเองในสมัยวัยยี่สิบกว่า แล้วก็จะมีความพร้อมที่จะอดทนเพราะว่าเข้าใจว่าจริงๆแล้วชีวิตเนี่ยมันไม่ได้ตื้นเขินแล้วก็ง่ายดายแล้วก็ มันจะต้องมีการอดทนอุปสรรคขวากหนามต่างๆแต่ว่าแต่ว่าไอ้ไอ้ปัญญาเนี่ย wisdom เนี่ยเราไม่มีหรอกในสมัยซึ่งเราเริ่มทำงานในสมัยที่เราเริ่มทำงานเราก็จะ เลือกเยอะเรื่องมาก คือมันตรงกันข้ามนะฮะเอาจริงแล้วมันเป็นทัศนคติที่ผิด ที่ไปสรุปว่าคนซึ่งมีประสบการณ์ในการทำงานเนี่ย จะต้องการต่อรองด้านรายได้ แล้วก็ถึงเวลาจะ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 เลือกเยอะมากขึ้น ไม่ใช่คนส่วนใหญ่ซึ่งอยู่ในวัย สี่สิบ กว่า แล้วก็ไม่มีงานทำส่วนใหญ่พอมีโอกาสได้ได้มีส่วนร่วมในการทำงานเป็นชิ้นเป็นอันเนี่ย ไม่ว่าจะได้รายได้เท่าไหร่ หรือจะต้องหนักหนาสาหัสในเรื่องของการทุ่มเทเวลาในการทำงานขนาดไหนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีความพร้อม เพราะว่าเข้าใจว่าชีวิตเนี่ย ถ้าถ้าไม่มุ่งมั่นแล้วก็ไม่ไม่มีความตั้งใจในการที่จะ ทำงานอย่างต่อเนื่องถึงเวลามันก็ไม่มีเงินเลี้ยงดูครอบครัว ผมคิดว่า ageism มันมัน มันไม่ make sense สำหรับตัวองค์กร ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานรัฐหรือเอกชน ผมมีปัญหาอย่างมากที่หน่วยงานราชการเนี่ยรับคนเฉพาะการบรรจุข้าราชการเข้าตอนอายุ ยี่สิบ กว่าปี ตอนจบปริญญาตรีหรือปริญญาโท เพราะว่าคุณได้คนซึ่งเอาจริงๆ ยังไม่มีความพร้อมในการที่จะทำงานระยะยาวในหน่วยงานรัฐ หลายคนถึงเวลาอยู่ไปสักพักก็ออกสมองไหลออก ไอ้คนนอกซึ่งต้องการ job security ในวัย สามสิบ กว่าหรือ สี่สิบ กว่าเนี่ยกลับไม่รับ คือรับอาจแต่น้อย รับเป็นลูกจ้างน้อย มันควรที่มีการบรรจุเจ้าหน้าที่รัฐเข้าเป็นข้าราชการประจำระยะยาว ซึ่งเริ่มต้นได้ตั้งแต่ สี่สิบ ด้วยซ้ำไป ในเมื่อมันมีสภาวะการสมองไหลสำหรับคนซึ่งบรรจุเข้าเป็นข้าราชการในช่วง ยี่สิบ ต้นๆเนี่ย พอ สี่สิบ กว่าเนี่ยหลายคนเขาไม่ได้อยู่ต่อจนเป็นอธิบดี เขาก็ออกทำงานเอกชนรายได้สูงกว่า ส่วนคนซึ่งทำงานเอกชนพอถึงเวลาเจอ lay off พอเจอกับความไม่มั่นคงในการทำงานในภาคเอกชนเขาก็อยากเป็นข้าราชการแทนทำไมคุณไม่รับตอนนั้น มันได้ productivity สูงขึ้นด้วย เพราะฉะนั้น ageism มันไม่มีเหตุผล ในเชิง productivity สำหรับองค์กรไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือรัฐนะฮะ เอาล่ะแต่ไม่เป็นไร ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของการรับคนไปประกวดแบบ นางงามอะไรเงี้ยนะคุณถ้าคุณจะประกวด Mister Universe Missus Universe หรือ Miss Universe อะไรเงี้ย คือเราเราเราไม่ได้พูดถึงเรื่องของร่างกาย เราพูดถึงเรื่องของจิตใจแล้วก็มันสมอง ซึ่งโดยวัยแล้ว วัย สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ นี่คือทั้ง bright ทั้ง sharp กว่า ในสมัยอายุ ยี่สิบ ต้นๆ อันนี้ผมแค่เอาจากตัวผมเองนะ คือหมายความว่าสิ่งที่ผมมีในวัย สี่สิบ กว่า กับสิ่งที่ผมมีในวัย ยี่สิบ กว่าเนี่ยมันเทียบกันไม่ได้เลยอะ มันมีความพร้อมทางด้านตรรกะทางความคิดไม่รู้กี่เท่ามากกว่ากี่เท่าเทียบกับสมัยอายุ ยี่สิบ กว่า เพราะฉะนั้นมันแทบจะควรเลือกปฏิบัติในทางตรงกันข้ามอะเวลาคนซึ่งรับพนักงานใหม่อะควรที่จะรับคนซึ่งอายุมากกว่า เพราะว่าเขามีความพร้อมสูงกว่า แต่ว่า ตรรกะที่ผิดเวลามีคำอธิบายว่าเขาต้องการรับคนที่อายุน้อยเพราะว่าพอฝึกแล้วจะได้อยู่ยาวไม่จริงฮะ บริษัทเอกชนเนี่ยแทบจะทุกบริษัทก็รู้ ว่าพนักงานซึ่งเข้าในวัยเด็กเนี่ยพอ train เสร็จถึงเวลาอยู่ไปสักพักเนี่ยสมัยนี้เนี่ยมันไม่ได้จงรักภักดีกับองค์กรเหมือนเหมือน corporate แบบญี่ปุ่นเมื่อก่อน ส่วนใหญ่ถึงเวลาก็ไปอยู่ที่อื่น เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้เรื่องนั้นมันไม่ใช่เหตุผลเอาละอย่างไรก็ดีเราเราไม่ได้เสียเวลาเรื่องนี้จนสติแตกนะฮะ ผมจะแนะนำสำหรับคนซึ่งหางานอยู่เนี่ยเข้าไปดูนี่ฮะ The Structure The Structure รายงานเปิดตัวนะฮะเยอรมนีบัตรโอกาส Opportunity Card เดือนมิถุนายนเปิดโอกาสให้คนจากประเทศนอกสหภาพยุโรปสามารถหางานในเยอรมนีได้ เพื่อหวังบรรเทาปัญหาการขาดแคลนแรงงานที่มีทักษะนี่ไงเยอรมนีเนี่ยเขาเป็นเยอรมนีนี่เป็นขนาดไหนรู้ไหมฮะท่านผู้ชมอาจจะไม่เชื่อ ตอนที่ Voice Layoff พนักงานเนี่ยผมนั่งคิดว่าเฮ้ยถ้าผมไม่ทำ YouTube Channel อ่ะ ผมจะไปเรียนหนังสือต่อเนี่ยได้ไหม คำตอบคือได้ คือเยอรมนีเนี่ยมีให้เรียน โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่ได้พูดเล่นนะฮะ คือไปคุณไปทำปริญญาโท อีกสักใบเนี่ยในยามแก่เนี่ย ที่เยอรมนีเนี่ยมีให้เรียนฟรีฮะ ผม แล้วมันมันเกิดขึ้นด้วยความบังเอิญ ผมไปกินข้าวที่เกอเต้ แล้วผมเดินไปเดินมา ผมก็เดินเข้าไปถามเจ้าหน้าที่ เรื่องการศึกษาในเยอรมนี แต่แต่แต่ว่าผมจริง ๆ ผมจะจะไม่ไปนะฮะ ผมแค่เล่าให้ฟัง สำหรับคนซึ่งสนใจเนี่ยถ้าถ้ามีเวลาคุณแวะไปที่สาทรสาทรซอยหนึ่งอ่ะขับเข้าไปแล้วคุณจะเจอเกอเต้ซึ่งเป็นสถาบันสอนภาษาเยอรมัน แล้วก็เขามีเจ้าหน้าที่ซึ่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็รับผิดชอบเกี่ยวกับ โอกาสในการเรียนหนังสือในเยอรมัน ซึ่งเรียนได้ฟรีในหลาย ๆ สถาบันการศึกษา มีทั้งภาษาอังกฤษ มีทั้งภาษาเยอรมัน แล้วก็คือคือเยอรมันเนี่ยนอกเหนือจากไปเรียนฟรีได้เนี่ยล่าสุดเนี่ยตามที่ The Structure เขารายงานเขาบอกว่า ผู้หางานจากประเทศนอกสหภาพยุโรปที่ถือบัตรโอกาสสามารถเข้าเยอรมนีได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องมีสัญญาจ้างงาน แต่จะต้องหางานทำให้ได้ภายในระยะเวลา หนึ่ง ปี โดยเงื่อนไขในการขอบัตรโอกาสคือจะต้องผ่านการฝึกอบรมในสายอาชีพเป็นเวลาอย่างน้อย สอง ปี หรือจบการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยอ่าปลื้ม qualify ครับปลื้มไม่ต้องจัด YouTube ที่เมืองไทยแล้ว เดี๋ยวปลื้มไปเอาบัตร opportunity ที่เยอรมัน และจะต้องมีความรู้พื้นฐานภาษาเยอรมันในระดับ เอ หนึ่ง หรือภาษาอังกฤษระดับ บี สอง อ่าผมมีภาษาอังกฤษละ บี สอง อย่างน้อยอ่ะภาษาเยอรมันผมไม่มี เอ หนึ่ง นะฮะไม่เป็นไร เขาบอกว่าหรืออันใดอันหนึ่งก็พอ การจัดสรรคะแนนขึ้นอยู่กับประสบการณ์การทำงาน ทักษะทางภาษาและอายุสำหรับผู้ซึ่งมีคุณสมบัติเหมาะสมสำหรับงานในภาคส่วนที่ขาดแคลนแรงงานเป็นพิเศษจะได้รับคะแนนพิเศษ ทั้งนี้ระยะเวลาในการหางานสามารถขยายออกไปได้สูงสุด สอง ปี ในระหว่างการหางานผู้ถือบัตรโอกาสจะได้รับอนุญาตให้ทำงานพาร์ทไทม์ได้สูงสุด ยี่สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เฉพาะผู้ซึ่งหางานประจำที่มีเงินเดือนรวมต่อปีอย่างน้อย สี่หมื่น ยูโร โอ้ว้าว หนึ่งล้านหกแสนสองหมื่น บาทต่อปีแหละฮะ ผู้ซึ่งหางานประจำที่มีเงินเดือนรวม สี่หมื่น ยูโรต่อปีเท่านั้นถึงจะได้รับอนุญาตให้อยู่ในเยอรมนีต่อ ออกงั้นแสดงว่า Opportunity Card นี้เมื่อสมัครแล้วได้แล้วเนี่ย ไม่ใช่เข้าไปถึงแล้วหางานทำไม่ได้แล้วอยู่ ถ้าอย่างนั้นจะเป็นภาระสำหรับเศรษฐกิจเขา คุณต้องเข้าไปแล้วหางานทำให้ได้ภายในช่วงหนึ่งปีข้างหน้า แล้วงานนั้นน่ะถ้าเป็นงานเต็มเวลาเนี่ยต้องมีอัตรา ค่าจ้างเนี่ย สี่หมื่น ยูโรขึ้นไป เขาถึงจะอนุญาตให้คุณถือบัตรนั้นแล้วก็อยู่ต่อ เอาเป็นว่าบัตร Opportunity Card ของเยอรมันเนี่ยเปิดโอกาสให้คุณอยู่ในเยอรมันได้ถ้าคุณหางานได้ ส่วนคุณจะหางานได้หรือไม่ ก็ไม่ง่ายเสมอไป เพราะว่านี่เป็นงานซึ่งมีทักษะนี่ไม่ใช่ไปเป็น คืออันนี้ไม่ใช่ไป นี่ไม่ใช่งานแบบประเภทต้องใช้ กำลังประเภทคุณไปยกข้าวยกของหรือไปเป็นพนักงานก่อสร้าง อันนี้คือเป็นงานซึ่ง medium หรือ high skill บัตรโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายคนเข้าเมืองสำหรับแรงงานซึ่งมีทักษะของเยอรมนีซึ่งอนุมัติเมื่อปี สองพันยี่สิบ รัฐมนตรีแรงงานเขาบอกว่าเยอรมนีจะต้องการแรงงานที่มีทักษะเพิ่มขึ้นถึง เจ็ด ล้านคนไปในปี สองพันสามสิบห้า สถาบันเศรษฐกิจเยอรมันหรือ ไอ ดับเบิลยู ประมาณการว่าปัญหาการขาดแคลนแรงงานมีทักษะจะสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจ โอ้เขาเลยดึงดูดแรงงานเช่นนี้ ไอเดียนี้ดีมากเลยเนี่ย เขาต้องการผู้ประกาศที่เป็นคนผิวสีเชื้อชาติเอเชียไทยไหม ไม่แน่นะเนี่ย เดี๋ยวผมลองไปสมัครดูนะฮะ ดี ดับเบิลยู News เวอร์ชันภาษาอังกฤษนะฮะ แต่อยู่นู่นคอมเมนต์คงไม่ได้